โอ้ยพอดีเลยครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเจ Channel ครับ
เออ โอ้ได้สองคนก็ดีครับอาจารย์
วันนี้เรามาทำบุญ
โอ้ยพอดีเลยครับอาจารย์
ครับ
จะได้ เป็นกำลังให้หมู่ผมนำเนี่ยเมื่อนี้หลวงพ่อกับทิศงาน เสียบไม้เลยอาจารย์อธิษฐานแล้วก็เสียบไม้โลด โอ้ สาธุครับขอบพระคุณครับ โอ้ ยกขึ้นเลยลูก <laughs> เอาคุณครูครับ สวัสดีครับ <laughs> เป็นขอบคุณครูครับ
คนมาเพียบโอ้โหคนมาเยอะมากเลยครับเพียบเลย
โอ้เป็นบุญครับเป็นบุญคุณครู แต่พอดีพอดีว่า
ก็มีโรงทาน เยอะนะ มาเยอะมากมาเยอะมาก คนเยอะมาก เอ๊ะทำไมเรามายืนอยู่คนเดียววะ
อ้าวดอกบัวเด้อ ดอกบัวที่จะได้นอนอีกเนาะ
ตอนนี้จะเป็นโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยานะครับ ทุกคนครับ บรรยากาศดีๆเรามาทำบุญครับ ที่โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา อ่าแต่ละพูด เพียบเลยนะ คนมาเยอะนะ คนมาเยอะมาก ครับผม
ต้องหากินข้าวกินน้ำเด้อ เออ
เฮ้ ข้างหน้า
อีกประมาณจะครึ่งชั่วโมงครับผม ครึ่งชั่วโมงข้าก็เริ่มพิธี อ้าวสวัสดีครับอ้าวหาแนวอยู่แนวกินเด้อ เออเออเออ สวัสดีจ้าพรสวัสดิ์
เป็นโรงเรียนครับเป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนนั่นเอง
แจกบทสวดไปน้ำเด้อ เออผมสวดผมว่าได้คนเดียวนะ อองค์พระที่ได้รับ ก็เอาไปบรรจุในบาตรหัวใจเออต้องหา
เขาจะมีกองทราย ใช่ไหมอ๋อ หรือนั่นหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้ แต่คนมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย คนมาเยอะเหมือนกันนะเออคนมาเยอะมาก อ่า แล้วก็ถ่ายให้ดูไปแล้วครับชิวๆโอ้คนนั่งกินข้าวเพียบเลย นะครับ ถือว่าเป็นการมาทำบุญ ก็เลยถือ ถ่ายคลิปให้ดูแล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญ ที่ทำบุญ โอ้เขาก็ไหว้กันเพียบเลย
เออ พ่อแม่ที่มาแล้ว สงน้ำพระธาตุเด้อแม่นี่ นี่เอาขันมา เอาขันมาตักน้ำสงน้ำพระธาตุ เออมีโอกาสเห็นมีโอกาสสร้าง ขับตักน้ำได้แม่ ตักเลยครับ ครับ สงเลยครับเห็นไหมเห็นโหลแก้วในสามสี่ห้าพันไหมครับสงไปเลย เออถือว่าเข้ามาสงน้ำพระสงกรานต์น้ำกันเลย อ่าพอถึงสงกรานต์ดอกแต่ว่าก็ เพราะว่า พระบรมสารีริกธาตุชุดนี้ผมจะเอาบรรจุทั้งหมด วันนี้ท่านจะได้สงครั้งเดียวและรอบเดียว นะครับ มามา มามากันอยู่นี่เติมน้ำ เติมน้ำลง เออเทพเลยครับไม่ต้องยานเปียกครับเปียกอยู่แล้ว เออ หน่อยนิดของโมเฮานี่ที่ลบลง
กลุ่มนี้บ้าน เอ่อ หนองบัวเราก็มาแล้ว
อันไหนสิเป็นความมั่นคงในชีวิตสืบเนื่องต่อไป พรสวรรค์ไปเปิดน้ำใส่ใส่ขันในคู่อีก สี่ขวดไป
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไป
เปิดใส่เลย
ทำบุญอยู่
เออสงน้ำเอาเด้อเมียเด้อ เออได้พระมาแล้วก็ย่างดุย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 มาทั้งงานนี่ เออเสร็จแล้วก็เอาองค์พระในมือนั่นอธิษฐานเอาไว้ใส่บาตร
เออเราเข้าไปทำบุญ กันเลย
โอ้ยหญิงกินได้เลยบ่นี่ นี่เลยบ่นี่ ลูกชิ้นเด้อถ้าไม่ตกนี่ โรงทานคนหล่อคนสวยใจบุญคนน่ะขนมจีนน้ำยา
เออต้องทำตามเขา
ลูกชิ้นหนึ่งโอ้ลูก
โอ้ยมันบ่หายดอก เอาขันมานี่ลูกเอาขันมานี่
อย่าเพิ่งกัน ยังไม่เสร็จเลย เราจะเอาตังใส่ เร็วยาเร็วแล้วได้ยาเอาใส่ให้ก่อน ใส่ยังไง ไม่รู้จะใส่ เอาไปตักลงให้หน่อย
เร่งไมค์ขึ้นอีกหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่าเบนซาวเอออ่าเร่งไมค์ขึ้นอีกหน่อยที่ทั้งสองตัว อ่าอ่าเร่งเสียงกลางขึ้นอีกอ่าเอา อ่าคุณครูเหนื่อยนะเนี่ยปกติพูด พูดมากกว่านี้นะเนี่ยคุณครูมานพ <laughs> แต่ว่าเสียงมัน เสียงมันโยนโยนเด้อเบน อ่าก็คือ
อันนี้เราไปกินลงทานกันดีกว่า
บุญในการหล่อ หลวงพ่อ
เออ
สมเด็จองค์ปฐม ว่าพระสุขีทศพลญาณ
เออ
ประดิษฐาน
ได้ปะวะ
นะ
เขาบอกไงวะ
โรงเรียนนารายณ์ปฐมวิทยาของเรา
ยังไงอะ อะไรวะ
โดยแล้ว
แล้วเอาไปไข่ต้ม
แล้วก็ สายบุญสายศรัทธาที่เป็นญาติธรรม
สอง สองสองอะไร สองอัน
ทั้ง ญาติธรรมที่รู้กันทางโลกออนไลน์แล้วก็รู้กันทางชนกลุ่มน้อย
เฮ้ย ครับครับเดี๋ยว
ก็ต่างมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน คุณมานพท่านไป ที่อื่นๆมากมายทั่วประเทศ
เอามาจากไหนกันนะ
วันนี้
ย่ำกินเลย
ท่านปลื้มใจ
ไปเตรียมนางไว้เอาของอย่างอ่ะ
ที่
เอาใคร
ญาติธรรม
ย่าตอนนี้ใคร
ชุม
พี่แต่เขา
ชนกลุ่มคนชนกลุ่มน้อยแล้วก็เกิดถิ่นกำเนิดของคุณครูมานพ
เอาน้ำ อ่า
อนุรักษ์กัน
เราจะไปแบบไม่หยุดไม่
เห็น ทั้งลูกศิษย์ลูกหาเนาะมาตั้งโรงทานกันเยอะแยะ
ทันทีเลยนะ
คุณครูก็บอกว่า
เอาน้ำได้เหรอ
พระอินทร์พรหมยมยักษ์ได้รับรู้เพราะว่า
ไปอีกรอบ
การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลก็มีหลายส่วนด้วยกัน
ไปอีกรอบไปอีกรอบไปอีกรอบเอาน้ำอีกแล้ว
เพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่า พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมดานะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอายำ
ต้นปฐมกัล
ฉันกินยำ
ต้นปฐมกัล
ฉัน
ที่เรียกว่าเป็นพุทธเจ้าองค์แรก
นี่คือยำ
เป็นพุทธปฏิมานะที่ว่าชนกลุ่มน้อย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วก็ได้ชักชวนมวลนักเรียน